สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญแนะนำตัวและโครงการเลยค่ะ
ค่ะนนทวรรณสิทธิวรการนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง General Manager โครงการ ALBAR PENINSULA ค่ะ
ค่ะ แล้วจุดเด่นของโครงการที่ได้รับรางวัลล่ะคะ
โครงการของเรานะคะเป็น Low Rise แปด ชั้นนะคะ สี่ อาคาร ซึ่งตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพค่ะ เขตพัทยาในโซนนาจอมเทียนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีการพัฒนา มีแผนการพัฒนาทั้งจากทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จุดเด่นของโครงการนะคะ เราจะมีสวนน้ำลากูนขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ตรงกลางโครงการ แล้วก็ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ โดยที่ทำเลของเรานะคะ จะอยู่ใกล้ทะเลแล้วก็อยู่ใกล้สุขุมวิทสะดวกทั้งการคมนาคม แล้วก็ได้ทั้งวิวที่สวยงามด้วยค่ะ โดยที่บน rooftop ของทั้งสี่อาคารของเรานะคะ ก็จะมีเป็น rooftop garden ด้วยค่ะ ก็คือให้ทางลูกบ้านนะคะ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้เชิญชวนโครงการที่สนใจเข้ามาร่วมประกวดค่ะ
ค่ะโครงการ ALBAR PENINSULA ของเรานะคะในครั้งนี้ได้เข้าร่วม FIABCI ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้เข้าร่วมแล้วก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ แล้วก็เชิญชวนนะคะ โครงการอื่นๆที่สนใจนะคะ สามารถเข้าร่วมโครงการ FIABCI ในปีต่อๆไปได้ค่ะ โครงการของเราถึงจะเป็นน้องใหม่แต่ว่าก็ขอบคุณโครงการ FIABCI มากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ